สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคอนโดที่พาร์ค ยี่สิบสี่ นะครับ ห้องนี้ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน อยู่ตึก สาม ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวที่หันไปทาง ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้อง master จะอยู่ห้องนี้ ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ทางด้านนั้นนะครับ ห้องน้ำจะทะลุถึงกัน ตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ ตรงนี้เป็นอ่าง เป็น shower นะครับ อ่างจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ทะลุมาห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองนี้ระเบียง จะหันหน้าไปทางถนนสุขุมวิทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมห้องนี้ สามารถติดต่อได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ